ขบวนการไร้พุง
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับน้องๆนะครับได้ออกกำลังกายจากการเดินไปแล้วนะครับและก็รวมไปถึงนะครับได้ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองนั่นก็คือได้ฟังเทศน์นะครับผมจากพระพยอมกัลยาโนนะครับผมตอนนี้น้องๆนะครับก็จะต้องได้รับอาหารอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการทานอาหารตรงนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหิวแล้วใช่ไหมเนี่ยครับพวกเรา หิวแล้วใช่ไหมโอ้โหไม่มีใครพูดเลยนะอ้าวงั้นเป็นว่าเดี๋ยวให้พวกเราทานอาหารให้เต็มที่เลยกันแล้วกันนะครับเชิญเลย
และบททดสอบที่ขบวนการไร้พุงทั้ง 6 คนจะต้องผ่านไปให้ได้นั่นก็คือ บททดสอบออารมณ์ ยับยั้งชั่งใจ รักใครเชียร์ใคร ส่งใจมาเชียร์ด้วยนะครับ ในขณะที่ขบวนการไร้พุงของเรากำลังทานข้าวอย่างอร็ดอร่อยอยู่นั้น บททดสอบจิตใจก็เริ่มขึ้น
นมของวัดค่ะ ไม่เป็นไรลูก เอาไหมคะ
ไม่เอา
อ้าวทำไมอะลูกทานนิดเดียวไม่อ้วนหรอกลูก คะ
ไหม
ป้าเอามาให้ไม่กินกันหรอ
คะ
อิ่มแล้วค่ะ
อ่านี่ ป้าใส่หยิบมาให้เอากินของไม่อ้วนก็ได้ลูกอ่ะคนละชิ้นเล็กๆไปเนี่ยอ่ะให้ครบคนป้าใส่หยิบมาลูกคนละชิ้นก็แล้วกันนะลูกนะ
เตี๋ยวใบเตยเอาไปเลยเอาไปเลยให้ไปกินเอาไปเลยเอาไปเลยให้ไปกิน
แม่ต้องยกนิ้วให้กับเปเล่ครับออารมณ์ยับยั้งชั่งใจสำเร็จครับรับรองลดพุงได้แน่นอน
ก็เลยกลัวว่าป้าเขาจะรังเกียจ ก็รู้ว่าน่าจะรังเกียจ
เรียกว่าเราได้เข้าไป
มันก็เลยบอกป้าว่า เราไม่ได้รังเกียจป้านะแต่ว่า เราไม่อยากกินเพราะว่าเราจะได้ช่วยลดน้ำหนักด้วย
แต่รับมาแล้วนี่ในบนโต๊ะเนี่ย
ก็ให้เพื่อนๆกินไป
อิ่มมั้ยยังเนี่ยไม่อิ่มเติมได้นะไม่อิ่มเติมได้นะครับ ใครไม่อิ่ม เดี๋ยวมันจะได้กินอีกทีบ่ายโมงเนี่ย
ดื่มน้ำ2 แก้ว
โอ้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  ข้าวในจานของพรีมครับซ่อนอยู่แปลกๆ อุ้ยของนำครับยังเหลืออยู่นิดหน่อยอิ่มแล้วเหรอครับเนี่ย
ฉันนะครับฉันไปยังไง
โอ้โห กินดีรุ่นนี้กินไม่ทิ้งขว้าง เด็กๆประเภทกินเหลือกินขว้างกินทิ้งกินค้าง กินไม่หมดแต่ตอนตักเป็นไง
เนี่ยมีซุปก้อนด้วย
ไม่ ฉลาดเป็นเมียช้อน
อะไรหนูไม่หนูเอาอย่างนี้
นี่ช้อนผิด
หนูกินไม่หมดแล้วหนูก็เลยวางไว้อย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้ดูอย่างนี้
โหช้อน
เจอ เนียน
เจ๊ดีกว่าจะกว่าเข้ามามันเละจาน
เวลาเราตักเราต้องประมาณในการกินว่าตักแค่ไหนถ้ามันไม่พอเราไปเติมใหม่ได้แต่ถ้าเหลือแล้วเนี่ยใครก็จะมากินต่อจากเราก็ ไม่ได้ เพราะนั้น อย่ากินทิ้งกินขว้าง สงสารชาวไร่ชาวนาต้องยำลำบากเหนื่อยยากนักหนา
ต้องเอาไปย่าง
ดีไหมเรากินหมดเลยดีไหม
ดีครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะจะได้ช่วยชาวนาชาวนาลำบาก
ตอนตักนี่หิวยังกับเปรตพอกินไปอืด แล้วก็ทำให้
ลุกไม่ไหว
เวลาตักเราต้องรักษาอารมณ์ต้องยับยั้งว่าอย่าตักมากพอมันไม่พอเราไปเติมใหม่ได้ไม่มีใครเขาว่า ใช่ไหม ดีแล้วดีมากดีมาก
เมื่อทานอิ่มก็เก็บให้เรียบร้อยครับ พร้อมออกเดินทางเพื่อปฏิบัติภารกิจ 3 อ.ต่อไป
ถังขยะอยู่ไหนครับคุณน้อง
มาแล้วโอ้ขึ้นรถเลยใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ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 โอ้ เอามาพวกเราขึ้นรถครับ อ๋อเป็นไง เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ เหนื่อยไหมสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยอร่อย
อร่อยด้วยได้อะไรกันมาบ้างเอ่ยวันนี้
ความรู้ทั้งนั้นเลย
ความรู้นั้นเลยเหรอ
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นไง
และอิ่ม
ได้อิ่มด้วยรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีกันบ้างไหมเนี่ยพวกเรา โอเคครับเอางั้นเดี๋ยวให้น้องๆ พักผ่อนก่อนก็แล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะพร้อมไหม โอเค ไป แม่ วันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าน้องๆของเรานะครับได้รับความรู้ไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับผมยังได้อารมณ์ดีนะครับผมจากพระพยอมกัลยาโนนะครับที่มาเทศน์ธรรมดีๆให้กับน้องๆนะครับเรียกได้ว่าได้ทั้งความรู้นะครับได้ทั้งอารมณ์ที่มีความสุขและน้องๆเหล่านี้เขาจะเอาอารมณ์ดีไปบอกต่อเพื่อนๆได้ยังไงเริ่มน่าสนใจแล้วสิครับสามารถให้กำลังใจสำหรับ 6 คนนี้ได้นะครับผมในขบวนการไร้พุงทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ 18:35 น.ทางทีวีไทยแห่งนี้เดี๋ยววันนี้ทอมต้องขอตัวก่อนรู้สึกว่าน้องๆเขาจะรอแล้วละครับทอมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปด้วยนะ ไปด้วย
เป้าหมายของการเดินทางนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับข้างหน้าจะมีอุปสรรคใดขวางกั้นอยู่ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับ ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปน12กรุงเทพ10326วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
อนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟีดจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบเราจะโตเราจะฟีดจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการ รไร้พุงขบวนการไร้พุง